สวัสดี FPV มนุษย์นะครับมาครับวันนี้นะครับเรามาบินกันแนว silhouette นะครับซึ่งก็เป็นการบินในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกนะครับเน้นเก็บแสงและเงานะครับแสงดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็เงาในความมืดนะครับหลายๆคนนะครับก็ชอบบินในแนวนี้นะครับเริ่มต้นนะครับในการบินนะพี่ไม้ก็จะเซตนะครับโดยการใช้โหมด Pro นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้โหมด Pro นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ automatic นะครับโปรแกรมเนี่ยเขาจะคำนวณค่าต่างๆให้เรานะครับซึ่งจะทำให้ค่า Speed Shutter สูงนะครับแล้วก็ในส่วนของค่า ISO ก็สูงด้วยเช่นกันนะครับทำให้คุณภาพนะครับมันด้อยลงไปมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพี่ไม้ก็จะใช้โหมด Pro ในการบินนะครับเพื่อที่จะควบคุมนะครับค่า ISO นะครับให้ได้คุณภาพนะครับของภาพที่ดีที่สุดนะครับเบื้องต้นนะมาในส่วนของค่ากล้องนะครับพี่ไม้จะล็อกนะครับในส่วนของค่า ISO นะครับแค่100เท่านั้นเพราะมันเป็นค่า ISO ที่ได้คุณภาพของไฟล์ภาพที่ดีที่สุดแล้วนะครับหลายคนนะดูคลิปพี่ไม้แล้วถามพี่ไม้ว่าทำไมพี่ไม้ถ่ายภาพช่วงที่เวลามืดๆนะไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยแล้วภาพมันไม่มี noise เลยนะครับก็คือไม่มีสัญญาณรบกวนในภาพนะครับทำให้ภาพมันเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องล็อกนะครับค่า ISO ที่100แล้วพี่ไม้ก็ตั้ง Speed Shutter เนี่ยนะครับก็คือให้เป็นอัตโนมัตินะครับถามว่าทำไมต้องให้เป็นอัตโนมัตินะครับเพราะเราต้องการให้ภาพเนี่ยมันมีความสว่างความมืดที่ดูแล้ว smooth ต่อเนื่องกันนะครับสมมุติว่าถ้าพี่ไม้ล็อกค่า Speed Shutter นะครับสมมุติพี่ไม้ตั้งไปสักประมาณ1/240มันก็จะมืดแบบนี้ตลอดเลยในช่วงที่พี่ไม้หันไปในทิศทางที่มีแสงเนี่ยมันอาจจะสว่างแต่ถ้าพี่ไม้หันลำมาในสถานที่ที่แบบว่าไม่มีแสงแบบนี้เห็นไหมมันก็จะมืดนะครับนี่คือถ้าเราล็อกนะครับในส่วนของค่า Speed Shutter กับค่า ISO คู่กันนะครับ แต่ถ้าโจทย์ของเราเนี่ยต้องการรักษาสภาพแสงให้คงที่เราก็ต้องล็อกนะครับแต่ในโอกาสนี้นะครับพี่ไม้กำลังจะถ่ายสถานที่แล้วพี่ไม้มีการ movement นะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมุมนะครับของการถ่ายไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยพี่ไม้จะให้ speed shutter เนี่ยอัตโนมัตินะครับแล้วก็พี่ไม้จะใช้วงแหวนนะครับ dial นะด้านหลังตรงนี้เป็นตัวคุมนะครับว่าจะให้มืดหรือให้สว่างเห็นไหม ซึ่งพี่ไม้สามารถคุมได้ตั้งแต่ก่อนบินแล้วก็ในช่วงบินด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ความชำนาญสักระดับหนึ่งนะครับก็ต้องฝึกนะครับเพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยมัน smooth ต่อเนื่องนะครับโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนค่า exposure นะครับด้านล่างเนี่ยจะให้สว่างหรือมืดนะครับก็แล้วแต่บุคคลเลยนะครับว่าใครชอบนะครับ ไฟล์ภาพเนี่ยในลักษณะไหนบางคนนะก็ชอบมืดนะครับบางคนก็ชอบสว่างนะครับแต่ถ้าพี่ไม้ถ่ายเนี่ยพี่ไม้จะเน้นก็คือกลางๆหน่อยนะครับแต่ห้าม over เด็ดขาด over ก็คือสว่างขาวโพลนจนแบบว่าท้องฟ้าตรงเนี้ยนะคือแบบนี้นะดูนะคือท้องฟ้าขาวแบบนี้ไปเลยเห็นไหม ถ้าแบบนี้คือไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมาดึง detail กลับมาได้เลยนะครับให้มัน ติดท้องฟ้าแบบนี้มาหน่อยนะให้มันมี detail รายละเอียดพวกนี้มันมาค่อนข้างมืดเรายังสามารถที่จะยกขึ้นมาได้แต่ค่า ISO เนี่ยจะต้องไม่เกิน1หรือ200เท่านั้นนะครับ นี่คือพูดถึงเรื่องของคุณภาพเลยนะ production เลยนะแต่ถ้าเราไปถ่ายในสถานที่ที่มันมืดจริงๆแล้วมันมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่ม ISO ก็ค่อยว่ากันก็ดูหน้างานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับค่า ISO สามารถเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะแต่คุณภาพของภาพก็จะ drop ลงไปเรื่อยๆเอาละเบื้องต้นนะครับพี่ไม้จะเซตค่าประมาณนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่ไม้จะบันทึกไปหลังจากนั้นเนี่ยพี่ไม้จะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับgrading ให้น้องดูเบื้องต้นนะว่าเวลาที่พี่ไม้ทำงานเนี่ยพี่ไม้ปรับอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งพี่ไม้ก็จะเน้นการปรับแบบพื้นฐานโปรแกรมพื้นฐานนะครับที่ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะทำได้ด้วยนะเอาละคร่าวๆประมาณนี้ครับลุยกันเลย โอเคคร่าวๆนะครับเดี๋ยวพี่ไม้จะลองทำให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งโปรแกรมที่พี่ไม้ใช้ตอนนี้นะครับนั่นก็คือFinal Cut นะครับ Final Cut Pro นะครับ ซึ่ง เจ้าโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็เป็นโปรแกรมกลางๆนะครับแล้วพี่ไม้ก็มั่นใจว่าโปรแกรมหลายๆตัวนะครับนะในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในของ Mac นะครับหรือว่าในส่วนของ Windows นะครับสามารถที่จะทำได้ นะครับแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าน้องๆนะครับใช้โทรศัพท์นะครับหรือว่าแท็บเล็ต iPad นะครับในการ ปรับแต่งนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์นั้นๆนะว่า ผู้พัฒนานะครับเขาออกแบบมาให้สามารถที่จะ ทำงานได้ในระดับไหนนะครับเอาละพี่ไม้จะ ซ้อนนะครับ2 layer แบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะให้เห็นความแตกต่างนะครับนะด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นต้นฉบับนะครับต้นฉบับมาดูกันนะครับนะพี่ไม้บินนะครับ ตอนที่พี่ไม้ถ่ายนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับ สิ่งที่พี่ไม้เน้นย้ำนะครับที่พี่ไม้บอกก็คือว่าอย่าถ่ายมาให้โอเวอร์จนเกินไปคำว่าโอเวอร์ก็คือสว่างจนแบบไม่มี detail อะไรพวกนี้เลยนะครับนะสว่างจนแบบท้องฟ้าเนี่ยคือเป็นสีขาวไปเลยนะครับเราไม่สามารถที่จะดึงกลับมาได้แล้วนะแต่ถ้าเราถ่ายให้ติด under แบบนี้พี่ไม้ถ่ายให้ติด under นะหมายความว่าบางจุดมันมืดเห็นไหมเนี่ยแถวนี้นะครับแถวนี้นะแถวสะพานตรงนี้มืดนะ แต่ด้านหลังนะครับที่เป็นท้องฟ้าเนี่ยก็ ไม่ under แล้วก็ไม่ over นะครับก็คือกลางๆนะครับแต่แถวภูเขาแถวนี้นะต้นไม้แถวนี้มืดนะครับเดี๋ยวเราสามารถที่จะดึงขึ้นมาได้นะครับ สังเกตดูนะพี่ไม้จะเก็บสีสันมาค่อนข้างที่จะ ครบนะครับเห็นไหมมีทั้งสีฟ้าสีน้ำทะเลที่ออกเขียวๆหน่อยนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้เป็นสีส้มนะครับพี่ไม้ปรับนะครับระบบสีเป็น normal นะครับตอนบันทึกนะครับเพื่อที่จะให้ พี่ไม้ถือว่าเป็นค่ากลางๆแล้วกันนะครับบางคนเนี่ยก็อาจจะบันทึกมาเป็น D-Log นะครับก็แล้วแต่นะครับมันก็สามารถที่จะ grading หรือว่าเอาไปทำงานเพิ่มเติมเนี่ยได้มากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้พี่ไม้ถือว่าให้น้องๆทั่วไปสามารถที่จะทำงานได้ด้วยนะครับสามารถที่จะทำบนคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าบนแท็บเล็ต iPad ได้ด้วยนะ แต่ก็เหมือนที่พี่ไม้บอกนะครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละโปรแกรมเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันนะครับ มันอาจจะทำได้ไม่เหมือนกันนะ พี่ไม้จะอธิบายเป็นกลางๆไปก็แล้วกันนะครับ เบื้องต้นนะครับไฟล์ก็คือประมาณนี้นะ จำไว้นะดูสีนะครับ เอาละทีนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ไม้จะเริ่มนะครับทำการ grading นะครับ พี่ไม้ก็จะทำในตัวด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ไม้จะ grading นะครับ วิธีการนะครับก็คือ เราจะเริ่มตรงไหนดี สมมุติเอาเป็นช็อตแบบไกลๆแบบนี้ก่อนก็ได้นะ เป็นช็อตประมาณแบบนี้นะครับ ในวิดีโอที่เราบันทึกมานะครับ มันจะประกอบไปด้วยโทนสีแล้วก็โทนแสงนะครับ คำว่าโทนสีก็คือเห็นไหมเราต้องแยกให้ออกนะ สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดงนะครับ สีส้ม สีเหลืองอย่างเงี้ยนะ แล้วก็โทนแสงนะครับ โทนแสงก็คือสว่างนะครับ กลางนะครับ under นะครับ แล้วก็ over นะ เอาใหม่นะ ดูให้ดีนะ อันเนี้ยคือเป็นโทน over นะครับ เนี่ยในดวงอาทิตย์ตรงเนี้ยนะครับ นะ แล้วก็แถวเนี้ยก็คือกลางๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแถวนี้นะ เห็นไหมเป็นสีดำนะครับ เป็นโทนที่เป็น shadow นะครับ เป็น shadow แล้วก็เป็น highlight นะครับ โอเคนะ คร่าวๆประมาณนี้ก่อน พี่ไม้ก็จะเลือกนะครับ วงล้อนะครับ วงล้อสีนะ ซึ่งวงล้อสีตรงนี้นะครับนะ มันจะเขียนเป็น Wheel Color นะครับ บางโปรแกรมก็อาจจะมีแบบนี้เลย บางโปรแกรมก็อาจจะแตกต่างไปบ้างเล็กน้อยนะครับ หรือว่าบางโปรแกรมนะครับอาจจะใช้ลักษณะรูปแบบอื่นนะครับ แต่วิธีการทำงานเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ นั่นก็คือดูนะในแถบสีขาวนะ ตรงนี้นะครับ ขาวดำตรงนี้คือความสว่างนะครับ นี่คือเรื่องของแสง นี่คือเรื่องของแสงนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับคือ saturation นะครับของสีนะครับ ก็คือความเข้มข้นความคมชัดของสีนะครับ เอาล่ะพี่ไม้จะทำให้ดูคร่าวๆนะ ไม่งั้นมันจะเสียเวลามากเลยนะครับ พี่ไม้แค่จะทำเป็นตัวอย่างให้น้องดูว่าเวลาที่พี่ไม้ปรับนี่พี่ไม้ปรับอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ พี่ไม้ก็จะดูในส่วนของ Shadow นะครับ แล้วก็ Highlight ก่อนนะครับพี่ไม้จะลองปรับนะในส่วนของ Shadow นะ เห็นไหมนี่คือพี่ไม้ยก Shadow ขึ้นนะครับ หรือปิดให้มันจมลงเห็นไหม เอาละพี่ไม้อาจจะยกขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของ Highlight นะครับ พี่ไม้ก็จะดูว่าถ้าเราดันขึ้นไปอีกมันจะได้ไหมนะครับ หรือมันจะ over นะครับ ถ้าสมมุติเราดันมากเกินไปมัน over พี่ไม้ก็จะลดลงมาไม่ให้มัน over นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือในส่วนของแสงนะครับ ต่อไปในเรื่องของสีสันความคมชัด เราดู master ก่อน master เนี่ยพี่ไม้คิดว่ามันอ่อนไปนะ มันเบาไปทุกสีเลยนะครับ ถ้ามันเบาไปทุกสีเนี่ยพี่ไม้ก็จะยกนะครับในส่วนของ saturation นะครับขึ้นดูนะ นี่คือยกมากกลางๆนะ นี่คือค่าสีกลางนะครับนะตรงนี้เขาจะเขียนเอาไว้เลยนะว่าเป็น mid tone นะครับ ถ้าเรายกแบบนี้คือสูงเลยแบบนี้คือต่ำนะครับ โอเคไหมพี่ไม้ก็อาจจะยกขึ้นมาเล็กน้อย ต่อไปในโทนไฮไลท์นะครับก็คือโทนที่เป็นสีสว่างเนี่ยพี่ไม้อยากจะให้มันเป็นสีออกส้มหน่อยนะครับพี่ไม้ก็จะเลื่อนนะเลื่อนจุดตรงกลางนี้แล้วนะครับดูนะถ้าพี่ไม้เลื่อนมาทางนี้มันจะเป็นสีเขียวเห็นไหม สีส้มสีชมพูสีม่วงนะเราก็สามารถเลื่อนได้ พี่ไม้อยากจะให้มันออกโทนส้มๆหน่อยพี่ไม้ก็อาจจะดึงไปประมาณขนาดนี้นะ โอเค ส่วนอยากจะให้มันเข้มนะครับหรือจืดจางมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่นะ ตัวนี้นะครับ ในการปรับนี้นะครับพี่ไม้แค่ลองปรับให้ดูก่อนนะว่า ตัวไหนมันทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับส่วนวิดีโอที่พี่ไม้จะตัดต่อมาจริงเดี๋ยวมาดูกันตอนท้ายนะครับ พี่ไม้จะปรับให้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้น้องเห็นความแตกต่างนะครับอ่ะลองดูนะ นี่คือตัวที่เราปรับนะครับนี่คือปรับยังไม่เสร็จนะแต่ที่พี่ไม้ลองปรับได้สักเล็กน้อยแล้วนะครับต่อไปพี่ไม้จะปิดตัวนี้นะครับแล้วก็ลองดูว่าถ้าต้นฉบับเป็นอย่างไรต้นฉบับเป็นแบบนี้ครับ นี่คือต้นฉบับนะครับเห็นไหมนี่พี่ไม้ปิดตัวบนนะครับ แล้วก็ให้เห็นตัวล่างนะนี่คือต้นฉบับที่เก็บมาแล้วก็นี่ที่เราปรับ นะเอาละสมมุติถ้าใครอยากจะ ให้สีน้ำมันดูแบบว่าสวยงามกว่านี้หน่อยนะครับสีน้ำเนี่ยมันจะอยู่ในโซนแบบกลางๆกับติดshadow หน่อยๆนะครับสีน้ำพี่ไม้ก็จะดึงตรงนี้เห็นไหมให้มันออกเป็นสีเขียวสีส้มสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็ให้มันออกเป็นโทนสีคล้ายๆสีเดิมแล้วครับนะก็คือสีเขียวๆฟ้าๆประมาณนี้ โอเค saturation ขึ้นเล็กน้อย เราก็ลองดูก่อน ย้ำอีกครั้งโปรแกรมที่พี่ไม้ใช้ตอนนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมแบบกลางๆนะครับสามารถที่จะหาใช้ได้ทั่วไปนะครับใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับก็สามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับใน Sony นะครับ Sony Vegas ก็ใช้ได้นะครับหรือว่า Premiere Pro อะไรพวกนี้นะครับก็ได้นะครับทำได้ดีกว่านี้ด้วยนะ อันนี้พี่ไม้ใช้โปรแกรมที่เป็นแบบกลางๆแล้วนะครับแต่โดยปกติเนี่ยถ้าสมมุติเวลาที่พี่ไม้จะ grading สีนะครับพี่ไม้ก็จะใช้นะครับในส่วนของ DaVinci Resolve นะครับซึ่งก็เป็นโปรแกรม ของ Mac เหมือนกันนะครับ ในการที่จะปรับมันจะค่อนข้างที่จะละเอียดกว่านะครับแล้วก็สามารถที่จะ create อะไรได้มากกว่าเนาะ คร่าวๆประมาณนี้ทีนี้พี่ไม้จะลองดูว่าถ้าพี่ไม้ให้มันสว่างขึ้นอีกนิดนึงจะได้ไหมเนาะ อย่าให้โอเวอร์แต่ก็ให้ดูแล้วแบบไม่มืดนะครับ โอเค เอาละพี่ไม้จะปรับให้เข้มๆหน่อยนะ เพื่อที่จะให้น้องๆได้เห็นความแตกต่างนะครับส่วนใครนะจะชอบสีสันมากน้อยกว่าที่พี่ไม้ทำนะครับก็ไปเลือกด้วยตัวเองได้เลยนะครับแต่ถ้าพี่ไม้ปรับเบาๆนะครับน้องอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่าง เอาล่ะโอเคทีนี้ลองดูนะ ถ้าสมมุติว่าพี่ไม้ปิดนะครับ ต้นฉบับก็คือเป็นแบบนี้เห็นไหม นะต้นฉบับเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าที่เราปรับกันเมื่อกี้นะครับจะเป็นแบบนี้ โอเคนะ เอาละทีนี้พี่ไม้จะลองให้มันเปรียบเทียบกันดูนะครับลองดูนะความแตกต่างนะครับระหว่าง grading กับ ไม่ grading นะครับนั่นก็คือต้นฉบับนะครับเป็นแบบนี้นะ สังเกตดูให้ดีนะครับนะสีเนี่ยมันจะเป็นสีเดิมนะทุกอย่างเนี่ยพี่ไม้ใช้สีเดิมนะครับแต่เร่งขึ้นนะครับเร่งในสีนั้นๆขึ้นนะครับพื้นที่ที่ under เห็นไหมเนี่ยบริเวณที่สะพานเนี่ยก็จะสว่างขึ้นนะเห็นไหมฝั่งเนี้ยจะมืดนะครับแต่ตรงนี้จะสว่างขึ้นน้ำนะครับก็จะดูใสขึ้น นะคมขึ้นนะครับ แล้วก็สีสันมันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับย้ำอีกครั้งนะอันนี้เนี่ยคือพี่ไม้ ทำให้ดูเพียงแค่ตัวอย่างนะครับส่วนใครต้องการจะให้มัน สีสันชัดเจนมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่ตัวเองไปเลือกกันนะครับนะพี่ไม้ทำให้ดูเพื่อที่จะให้เห็นว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ มาพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่างานที่ออกมาสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเป็นอย่างไรครับลุย